ครับโอ
เลยงาน
ไม่มีเวลาเจฟ
เคครับ
อาจจะ
ครับ
การตัดสินใจออกจากค่ายค่ะคือ
อืม
ครับผม
ยังไงคะ
คือจริงๆเราคุยกันมาสักพักแล้วกับพี่ปอนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบที่แบบ
อ่าฮะ ปุ๊บปั๊บ
ใช่ มันไม่ใช่เป็นการปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากลองทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยพี่ปอนเขาสนับสนุนว่าแบบเออทำเลยเขาเป็นคนที่แบบคอยแบบช่วยเหลือผมมาตลอดอะไรเงี้ยพอมันมีแบบรู้สึกว่าเราทำได้อะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
grooming คอยสนับสนุนอะไรเงี้ย
อืมแต่แฟนคลับค่อนข้างที่จะตกใจกับเรื่อง
แสดงว่าเจฟก็ตัด กับสิ่งที่มันประกาศ
การที่เราประกาศบนเวที
จริงๆมันดูแบบว่าออกจากค่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆเราก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ปกติครับมันไม่ได้มีอะไรแบบดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับ
เออดู อ่าฮะ หรือว่าเป็นเพราะโฟกัสในการทำงานของเรามันต่างจากที่ของพี่ปอน
คือ มันไม่เชิงครับผมมันเป็นว่าผมรู้สึกว่าผมอยากลองทำทุกอย่างด้วยตัวเอง direction ต่างๆอยากลองวางด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็เลยกลายเป็นว่าเออผมลองทำด้วยตัวเองเลยดีกว่า
อ่าฮะ ให้น้องตอบถูกไม่งั้นจะมีคำถามเป็นดราม่าอีก ให้น้องตอบให้จบแล้วจะไม่เป็นดราม่า
ที่เลือกวันนั้นที่เลือกพูดวันนั้นเพราะว่าอะไรหรอเจเพราะว่าคนอยู่เยอะด้วยไหม
จริงๆใช่ก็จริงๆก็อยากจะแบบให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็เป็นแฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆด้วยที่รู้พร้อมกันเพราะมันเป็นการปิดฉากโชว์ KinnPorsche พอดีด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันเป็นแบบการปิดฉากที่สมบูรณ์
คิดว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของสำหรับเจฟแล้วใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่ามันดีที่สุดไหมนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆในเวลานั้นจริงๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าผมได้ลองทำอะไร แบบเนี้ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมว่ามันก็คุ้มดู
หรือเจฟจะโฟกัสเรื่องงานเพลงมากกว่างานแสดงเลยตัดสินใจที่จะ
หลังจากนี้
คือไม่เชิงงานเพลงผมโฟกัสอยู่แล้วอะไรเงี้ยงานแสดงก็ยังมีอยู่แต่ว่าแค่อยากอย่างที่บอกคืออยากลองทำด้วยตัวเองอยากลองดูด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เองฮะ คือการออกมาดูแลตัวเองจะยากขึ้นไหมเจฟในการที่จะต้องไม่มีค่ายคอย support แล้วอะไรเงี้ย
มันก็ยากขึ้นนะครับ <laughs> มันยากขึ้นอยู่เพราะว่าเราก็มีทีมงานของเราเองที่แบบเลือกมาแล้วก็ มันมี process ข้างในที่เยอะมากๆในการวาง direction ของตัวเองก็ตามแล้วก็ในการรับงานเองก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกมากผมชอบมาก
บอกแฟนๆได้ไหมรอ
อ่ะบอกแฟน
ฝากแฟนๆคลับ
ติดตามเจฟใน
คลับ
ที่ให้กำลังใจ
เวอร์ชั่น
ครับผม
เราตลอด
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับผม Jeffsatur นะฮะแล้วก็ Studio on Saturn นะครับผมแล้วก็ฝาก Warner Music Thailand ด้วยครับผม
อ่ะโอเคเรียบร้อยเจฟแค่
โอเค
ค่ะ